อุ้ยมัน warp ถอยหลังไป มันจะไปล้วงจูไนเปอร์หรือเปล่าวะ ไม่รู้แต่มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ มันต้อง warp กลับมาแน่ๆเลยกูดักแม่งตรงเนี้ย โอรอโอรอ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะเข้าสู่ Aun eat นะฮะในเกม pokemon unite นะฮะที่มีแปลไทยแล้ว โอ้ my god หลังจากนี้ ฉันก็สามารถแบนคนที่มันเล่นเกมแบบโยนทิ้งโยนขว้างได้ง่ายขึ้น โอเคนะฮะคุณผู้ชมก็อัปเดตเกมนี้หน่อยนิดนึงนะฮะเกมนี้มีแปลไทยแล้วนะจ๊ะ แล้วก็มี skin ใหม่เข้ามาเนาะเป็นตัว Happy Nut ปะถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะเป็น Happy Nut แล้วก็ตัวอะไรไม่รู้อีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็มีตัวละครใหม่เข้ามาก็คือโอร็อตของเรานี่เองเป็นสาย Defender นะฮะคุณผู้ชม มาวันนี้นะฮะอาจจะมาเล่นนะฮะในโหมดของ มาตรฐานนะคุณผู้ชม เพราะวันนี้ลง rank ไปแล้ว <laughs> rank ร่วงรัวๆเลยนะ ฮันน่าฉันกดทัน โดยตัวโอร็อตตัวใหม่ตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมเป็นสาย Defender เนาะ skill แรกนะจะมีเป็นสายทุบกับสายแช่งนะฮะส่วน skill ที่2นะจะมีเป็นสายแบ่งพลังนะฮะกับสายพุ่งชนนะนะฮะ มาแล้วคุณผู้ชม มา เราได้ไปเลนบนนะฮะ skill หนึ่งนะฮะลูกไฟวิญญาณนะฮะโปเกมอนตัวนี้นะฮะคุณผู้ชม แน่นอนนะฮะ ไม่รู้เรื่องของมันเลย <laughs> จริงๆประวัติอะไรนี้ก็ไม่รู้เรื่องนะเดี๋ยวอาจจะทำคลิปแยกออกมานะคุณผู้ชม แต่ถ้าสมมติแบบคุณผู้ชมแบบเฮ้ยพี่ตัวนี้แม่งเล่นยังไงวะสรรพคุณอารมณ์อะไรยังไงอย่างเงี้ยแนะนำนะฮะมีช่องหนึ่งนะที่อ่านก็ดูอยู่นะฮะคุณพี่โอเวอร์เอ็กนะฮะคุณผู้ชมช่องนี้เขาทำไว้ดีมากนะฮะคุณผู้ชมนี่พูดจริงจากใจนะฮะขายช่องเขาเลยนะไม่สนช่องตัวเองแม่งละเอีย เพราะว่าอ่านก็รู้อยู่ว่าตัวอ่านก็ไม่ได้เล่นเกมนี้เก่งขนาดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมช่วยข้าน้อยด้วยโอ้ my god นี่แน่ลูกไฟวิญญาณไม่น่ารอดแล้วเพื่อน ไปก่อนไปก่อนไปก่อน มา ยิง ยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้ยโอ้ยมีสาย speeder มาหาเรา หน่อยแน่นี่แน่นี่แน่ ตายโอ้โหเราโดนกักขังหน่วงเหนี่ยวโอ้ my god ตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมจากวิวัฒนาการนะฮะ ในเลเวล5นะคุณผู้ชม อ้าวโอ้กูโดน แป๊บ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  โอเค โอร็อตโอ้โหบิกาจูตีแรงมากนะเธอ โอร็อตตายไหม ให้เพื่อนจัดการแล้วกันเราเลือดสุ่มเสี่ยงพอสมควร เฮ้ยเพื่อน ไอ้เหี้ยทำไมอ่านเป็นคนอย่างนี้ทำไมอ่านเธอทิ้งเพื่อน ฮะไม่ได้นะ โอเค มันไอ้บิกาจูเดี๋ยวก่อนเธอเอง อ้าวตายละเพื่อนทิ้งกูเลยเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ทิ้งเพื่อนนะฮะตอนนี้เพื่อนทิ้งอย่างสมบูรณ์แบบแล้วเจ็บเจ็บเจ็บมาก เจ็บ เพื่อนเลเวล6นี่ว่าคุณผู้ชม เพื่อนเลเวลสูงจัด สูงกว่าเรา ไม่ สายเมื่อกี้ที่ฝั่งศัตรูทุบอันแหลก คาตีนนะฮะคือสาย สายอะไรวะทุบให้แหลกเหรอ ชื่อท่ามันชื่ออะไรไม่รู้อ่ะนะ Boom Hammer มั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แต่สายที่อาจจะเล่นคืออีกสายหนึ่งนะฮะเป็นสายแช่งนะฮะเดี๋ยวแช่งยังไงเดี๋ยว แช่งให้ดูนะฮะ เดี๋ยวสิรีบตายสิแน่นี่แช่งหนึ่งนะฮะ <laughs> กูเล่นอะไรของกูเนี่ยโอเคมาแช่งกัน นี่สายแช่ง โอเค ได้สักทีถอยหน่อยไหมโอ้ my god เพื่อนจะตายเพื่อนจะตายไม่ให้ มานี่อย่าไปยุ่งกับเพื่อนฉันเพื่อน ดีทุบฉันนี่แหละมาเพื่อนมันก็ไปเติมเลือดสิเว้ยเนาะ ความจริงเมื่อกี้มันจะรอดแล้วคุณผู้ชมถ้ามันแบบไปเติม ไม่รอดเหมือนกันเว้ย มาโอร็อตสู้เขา โอ้ my god ถามว่าฝั่งศัตรูได้ป้อมไปละ ไม่เป็นไรคุณผู้ชมมันก็แค่ป้อมแรกอาจจะเป็นป้อมแรกและป้อมเดียวก็ได้ที่ศัตรูจะได้เรานะฮะหรือเปล่าโอเคแบ่งพลังมัดนี่เน่บิกาจูโดน กูกดผิดกูกดซ้ำสองรอบนี่แบ่งพลังให้เรา โดดแม่งดูดแม่งตายสิเว้ยนี่คือแช่งอย่างสมบูรณ์แบบ ทำไม อ่านว่าอ่านเล่นโง่เกินไป <laughs> ใช่ไหมใช่แหละโอเคคุณผู้ชมอย่างว่านะฮะ ช่องนี้ไม่ค่อยมีความรู้ด้านอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่นะแล้วแคสทำไมเกมนี้นะฮะตัวละครน่ารักนะคุณผู้ชมยอมได้ที่ไหนที่จะไม่แคสเกมนี้คุณผู้ชมดูสิ น่ารักจะตายโอ้ยหัวใจวาวุ่นนะฮะ F4 ไปอีกนะคุณผู้ชมมีใครได้ดูไหม นะคุยกันรู้เรื่องนะคุยกับอันนะฮะ โอเคตีไปเรียบร้อยได้ละแม่งโอ้โห มีก็จะโอ้โหจูไนเปอร์เลือดเองมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะมันไม่ได้ถึกขนาดแบบ นะ โอเคเรียบร้อยได้ป้อมแล้วป้อมหนึ่งโอ้โหมันตีมัน คุณผู้ชมโอรสฝั่งศัตรูมันได้อันตีแล้วอะ โอ้ย โอ้โห ตายแง้มๆเลย นั่งกินไก่ต่อเลยกันคุณผู้ชม มาคุณผู้ชม เอาอีกอย่างน้อยเราต้องได้เว้ยเราต้องไปเอาทันเดอร์ให้ได้อะเอาจริงๆอุ๊ย มานี่มานี่มานี่ โดน โดนแบ่งเลือดมาแบ่งพลังมาให้ฉัน แบ่งสู่พลังสู่พลังสู่พลังโอ้ my god ตีมัน ได้สักทีหนึ่งแม่งเอ้ย ต้องลุมมันกี่ตัวเนี่ยมันถึงจะตายนะฮะเมื่อกี้ โอเคขอดูพลังหน่อยจ้า นี่เส้นเด็กโอ้ อะไรวะเนี่ยดูยังไม่ทันได้เท่าไหร่เลยแม่งเพื่อนฆ่าคีปซะแล้ว โอ้ my god Ulti นี่เน่โดน โอ้ my god เมื่อกี้ ulti โคตรสวย อ๋อเราลืมไปนะคุณผู้ชมถ้าอันใช้ skill หนึ่งอยู่นี่อันไม่สามารถโยนดังป้อมได้เลยนะเพราะว่า skill หนึ่งของอันนะมันจะกินพลังของตัวเองไปด้วยของอันเองเนี่ย นะฮะเพื่อนถีบมันดิเอามันให้ตะ ลืมไป คิวคอนมันมีสี่ขาเนาะคุณผู้ชมเนาะถีบขาหนึ่งมันก็จะเหลือ3ขามันจะไม่สมดุลนะมันจะยืนไม่ได้คุณผู้ชมนะโอเค เนี่ยดูขาของเราสิไม่ตั้งกี่ขา1 2 3 4 5 6ขาโอ้ my god คุณผู้ชม ตีไปตีไปต้องได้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 อย่าเพิ่งมีใครมานะอย่าเพิ่งมีใครมานะเอ้ามันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเราต้องได้ต้องได้ต้อง มาเดมาเดเบกาโจเบกาโจ มาอ้าวเบกาโจโดนเก็บไปแล้วเหรอ <laughs> ว่าโดนเก็บไปแล้วคุณผู้ชมโดยเซราอูรา อ่ะมาคือหลังจากอัปเกรดแล้วอะ skill แช่งของอันอะแม่งกว้างมากนะคุณผู้ชมอันเลยแบบโอ้โหโคตรสะใจนะฮะ มามามาเบกาจูมา มาฉันกลัวที่ไหนมา กลัวก็ได้นะเอาจริงเนี่ย โดนโดนโอ้โหเพื่อน เก่งจัดน้อยเสร็จละกลับบ้านไหมมึงกลับบ้านไหม กลับบ้านหน่อยไหมแนะนำนะกลับบ้านเถอะ เดสมอลเล่ไปละลายหนึ่ง กูคือลายต่อไปใช่ไหม ไม่ยอมเว้ย สดซ่านห้าวเป้งคืออีอันนี่เอง ไก่อร่อยจังเลยอ่ะ อืม อืมอืม อืม พูดอะไรวะเนี่ย โอ้ยมัน warp ถอยหลังไป มันจะไปล้วงจูไนเปอร์หรือเปล่าวะ ไม่รู้แต่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันต้อง warp กลับมาแน่ๆเลยกูดักแม่งตรง เนี่ย <laughs> กูว่าแล้วมาโอ้ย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 เจ็บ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 พี่เหี้ยเลยโอ้ my god แป๊บนึงนะเพื่อนขอกลับก่อนนะไม่ไหวแล้วจะตายแล้วนะ เฮ้ยเพื่อนเราอย่าเพิ่งยอมแพ้ดินะ โอ้รอดมาเทนะโอ้โหโอ้โห มาตรงโดนโดน โอ้ my god oh my god oh my god oh my god โอ้โหโอ้โหพวกมึงเยอะมากกูยอมคารวะ โอ้ my god เพื่อน เพื่อนอยู่ไหน เพื่อน ท่านเธอจะตายแล้ว เออ โอ้ยมันลวงไม่ทัน เพื่อนเราลวงไม่ทัน โอ้ my god คุณผู้ชม นี่ขนาดไม่มีใครโยนเกมนะเนี่ย น่าจะ ไปฝึกเล่นใหม่เนาะ ไปฝึกใหม่เยอะๆนะฮะ ฝึกเยอะๆนะฮะคุณผู้ชม นี่คือบอกเลยนะฮะว่าแบบ ทุกตัวละครใหม่ทุกครั้งอะที่มาเลยนะ มันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งนะที่แบบ โอ้ยต้องได้เล่นตัวละครใหม่ไม่งั้นฉันโยนเกมหรือว่าแบบพยายามที่จะเล่นตัวละครใหม่ถึงแม้ว่าตัวเองจะแบบกากก็ตามทีเถอะนะฮะซึ่งอันคือแบบที่สองนะคุณผู้ชม ไม่เป็นไรนะฮะเจอกันคลิปหน้าต้องเทพกว่านี้นะฮะคุณผู้ชม <coughs> ไก่กูอยู่ไหนวะ เอ้ยคุณผู้ชมกินไก่ย้อมใจ ว่าแต่มันกว้างจริงนะคุณผู้ชมแบบ เวลาเป็นแบบอัปเกรดแล้วอะแต่อันต้องไป <laughs> ฝึกเล่นให้มากกว่านี้ก่อนนะฮะอันนี้วันนี้อันเพิ่งได้ตัวมันใหม่นะเราก็แบบ อัดคลิปแม่งเลย <laughs> กูรู้ว่ากูยังเล่นก็แพ้อยู่แล้วแต่ก็เลยอัดคลิปนี่คือ ulti นะฮะโอ้ ulti โอเคอยู่นะเป็นการน่าจะเป็นการ stun ด้วยแล้วก็โจมตีด้วยมีสถานะติดด้วยไหมถ้าจะไม่ผิดนะ ประมาณนั้นนะคุณผู้ชม โอเคสำหรับการ เล่นในวันนี้นะฮะก็ หอมปากหอมคอไว้เท่านี้ก็พอแล้วมั้งโอเคเจอกันคลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คะแนนเยี่ยมมากรีบรีบรีบผ่านหน้านี้ไปดิ เจอกันคลิปหน้านะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย